สวัสดีครับ มาชม สวน เมลอนนะครับ เป็นยังไงครับนี่ ปลูกได้ประมาณ สามสิบห้าวันนะครับ ดูครับเมลอน งามมากนะครับ แต่เราเริ่มปล่อยให้เขาติดลูกแล้วนะครับ ดูครับงามมากเลยครับ ดู เราเริ่มจะปล่อยให้ติดลูกแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าติดหรือยังนะครับ ดูลูกที่ครับติดไหม เอ็ดูตรงนี้นะครับ ลูกเห็นไหมครับลูกเล็กๆนะครับเริ่มติดลูกแล้วนะครับ เมลอนนะครับงามมากนะครับ เราจะปล่อยคานไปกับดินนะครับ เราจะไม่ขึ้นค้างนะครับ ครับเมลอนของเรา ฝนก็เริ่มจะตกนะครับตอนเย็นๆนะครับเรามาถ่ายตอนเย็นนะครับ ดูครับ งามมากเลยนะครับ แล้วก็ทำเวลานะครับถ่ายทำเวลานะครับ เมลอนของเรานะครับดูต้นใหญ่อวบงามดีนะครับ เราใช้ฮอร์โมนเองทำเองนะครับไม่ได้ใช้ฮอร์โมนคนอื่นนะครับ เราใช้ฮอร์โมนเองนี่น่าจะ ตรงนี้ก็มีตายก็มีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะครับน่าจะเกิดจาก จะมีตัวบางอย่างนะครับแทงตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เปื่อยนะครับเมลอนจะเกิดปัญหาตรงนี้แล้วครับ นะครับ จะตายนะครับเราต้องถอนทิ้งเลยนะครับนี่ ไม่ต้องเอานะครับนี่นะครับยอดใหญ่แต่ตายไปแล้วนะครับ เขาจะเกิดมีอะไรแมงบางอย่างที่แทงที่เขานะครับแทงตีต้นมันตรงนี้มันก็จะเปื่อยตายเลยนะครับ จะเกิดเชื้อราจับนะครับ นะครับ แต่ยังไม่เห็นลูกเลยครับ เห็นลูกกำลังติดเล็กๆเองนะครับนู่นก็มีนะครับแต่ยัง ก็ต้องลุกเรื่อยๆนะครับ เอารถมาเลยแกเอารถมา ครับแค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ทำตามนะครับเราทำง่ายๆนะครับ ปลูกคานไปกับดินเลยนะครับ แล้วเรามาดูวิธีการที่เราจะ เอาเราจะเอาลูกทำยังไงถึงจะเอาลูกไว้แบบไหนนะครับ เราก็มาดูกันนะครับให้ติดตามนะครับว่าเราจะเอา ลูกแตงเราจะเอาทำแบบไหนนะครับที่เราจะไม่ให้ถูกดินอะไรนะครับลองดู ครับเพราะว่าเราเคยทำประจำนะครับ เราทำก็ลูกสวยงามดีนะครับลูกนี้พันธุ์นี้จะเนื้อแน่นนะครับเมลอนพันธุ์นี้นะครับพันธุ์สีทองเหลืองนะครับ อันนี้ งามมากนะครับ แล้วก็ปกควบคู่ไปกับแตงโมนะครับ เมลอนด้วย แล้วก็แตงโมด้วยนะครับ เห็นนะครับเขาก็เริ่มจะติดลูกแล้วนะครับดู นะครับเห็นนะครับจะออกดอกที่จ่อลูกอยู่นะครับ เมลอนสีทองครับ ปัญหาของเมลอนก็เหมือนที่เมื่อกี้นะครับ ที่จะเจอศัตรู แทงต้นนะครับเราก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับที่แทง ต้นเขาตายแล้วก็จะเป็นเชื้อราจับต้นตายเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นเชื้อราครับเดี๋ยวนี้เป็นเชื้อรานะครับต้นนี้ ที่มองเห็นนะครับเป็นใบหยิกๆเหลืองๆแข็งๆกระด้างนะครับตรงนี้ นี่ที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ นี่ครับ ทำเยอะอยู่นะครับ แล้วก็หาลูกที่ติดยังไม่ยังลูกยังไม่โตนะครับเพราะลูกเริ่มลูกจะติดเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับลูกยังไม่โตนะครับเดินนะครับลูกกำลังจะนี่เห็นไหมครับ ยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับเดี๋ยวดูว่าเมลอนเราจะเป็นยังไงนะครับจะออกมายังไงนะครับที่เราไม่ได้ใส่ ค้างไม่ได้ ใช้พยางคุมนะครับ เราปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับ จะเป็นยังไง ติดตามนะครับสวัสดีครับ